วันนี้นะคะเพจมาโวของเรานะคะ มีกิจกรรมไลฟ์พิเศษนะคะ วันนี้มาโวร่วมกับสมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจนะคะ มาอยู่ที่งานตลาดนัดนักข่าวนะคะ
ใช่ค่ะ
กิจกรรมวันนี้อยู่ที่ไหนคะ
จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์โซนอีเดนชั้น 3 นะคะ มาง่ายๆเลยค่ะพี่ค่ะ
ค่ะ ก็คืออยู่โซนที่ใกล้รถไฟฟ้านะคะ ขึ้นมาชั้น 3 นะคะ อยู่ใกล้ๆกับร้านบูธนะคะ แล้วก็ปังชาที่ชาวต่างชาติต่อคิวกันเนืองแน่นมากเลยนะคะ
คิวยาวมากค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะในงานตลาดนัดนักข่าวนะคะ นอกจากจะมี MaWo คอลลาเจนคุณภาพเต็มเม็ดของเรานะคะ ยังมีสินค้าทั้งของกินของใช้ของแบรนด์เนมเสื้อผ้าเด็กสินค้ามือหนึ่งมือสองนะคะ คุณภาพเต็มงานนะคะ ที่สำคัญราคาสุดพิเศษค่ะ
ใช่ค่ะ
สำหรับผู้ที่ติดตามเพจมาโวของเราอยู่แล้วนะคะ ก็ทราบอยู่แล้วว่ามาโวของเราเนี่ยเป็นคอลลาเจน และก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆ แต่วันนี้ของเรานะคะบูธข้างๆของเราค่ะ มีสินค้าที่น่าสนใจนะคะ ก็คือ ของน้องอีฟซึ่งน้องอีฟเนี่ยเป็นใครมาจากไหนแนะนำตัวเลยค่ะ
แนะนำตัวด้วย ค่ะอีฟนะคะก็เป็นผู้สื่อข่าวนะคะอยู่ที่สำนักข่าวหุ้นอินไซด์นะคะสายตลาดหุ้นและการเงินค่ะวันนี้นะคะ
หุ้นอินไซต์นะคะเป็นสายตลาดหุ้นและการเงิน
ใช่ค่ะ
ใครที่เป็นนักลงทุนนะคะ
ค่ะ
ต้องติดตามหุ้นอินไซต์กันอยู่แล้วนะ
ฝากกดติดตามด้วย ค่ะ
ชื่อก็บอกแล้วว่า Insight Insider แน่นอนนะคะวันนี้น้องอีฟมีอะไรมาแนะนำคะ
ค่ะวันนี้นะคะอีฟก็มีแบรนด์ดินสอเขียนคิ้วนะคะที่เป็นแบรนด์ของอีฟเองนะคะ ชื่อว่าแบรนด์ Top Pick ค่ะเป็นแบรนด์ที่เราทำดินสอเขียนคิ้วแบบออร์แกนิกขึ้นมานะคะมีส่วนผสมของอัญชันแล้วก็ ส่วนผสมของวิตามินอ
ไปใกล้ๆหน่อย
e ด้วยนะคะก็จะแบบว่าช่วยบำรุงคิ้วไปในตัวด้วยแล้วก็ให้สีที่เป็นธรรมชาตินะคะเนื้อเนียนละเอียดนะคะเขียนง่ายติดทนด้วยค่ะสำคัญนะคะก็คือ
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ราคานะคะเราขายอยู่แค่189 บาทเท่านั้นค่ะ
ในงานนี้ลดเหลือเท่าไหร่คะ
งานวันนี้นะคะเราจะขาย150 บาทนะคะ2แท่งก็คือรับไปเลย300 บาท
มีสีอะไรบ้าง
ง่ายๆเลย สีที่เราขายอยู่นะคะก็คือเป็นสีที่ใช้ได้จริงธรรมชาติเลยนะคะก็คือสีน้ำตาลออกน้ำตาลเข้มและน้ำตาลอ่อนนั่นเองนะคะก็คือสีน้ำตาลอ่อนเรามีชื่อสีนะคะว่าฮันนี่บีส่วนสีน้ำตาลเข้มนะคะเราใช้ชื่อสีว่าบราวนี่ค่ะสวยทั้งสองสีแบบให้สีธรรมชาติติดทนมากๆ
อ่ะ เราอยากรู้ว่าใช้ง่ายแค่ไหนเส้นเล็กแค่ไหนเดี๋ยวขอนางแบบเชิญน้องมินนี่ค่ะมินนี่เข้ามา
เชิญน้องวินนี่มาเลยลูก
เชิญช่างแต่งหน้า
แล้วเรามี ขอแนะนำนะคะ
สวัสดีครับ
Makeup Artist ของเราวันนี้จะมาเนรมิตคิ้วของน้องวินนี่นะคะด้วยดินสอเขียนคิ้วของเราเลยค่ะ
นะครับผม นิดนึง เราดีแข่งดูนะสักเล็กน้อย
น้องวินนี่น่ารักมากคิ้วสวยมากค่ะ
ฝั่งนู้นเลยโอเค มือไม้สั่นครับออกกล้องครั้งแรก <laughs> มันเป็นดินสอเขียนคิ้วที่แบบเฮ้ยบางเบาธรรมชาติเลยนะครับแต่ก็สามารถบิวให้ดูคมชัดได้
เออ ใช่ค่ะ
อันนี้แล้วแต่สไตล์ของคุณลูกค้าเลย สำหรับน้องมินนี่เดี๋ยวแม่จะเขียนให้เป็นไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างที่จะธรรมชาติหน่อย จะค่อนข้างเข้ากับเด็ก แล้วก็น้องๆนักเรียนนักศึกษาก็สามารถใช้ได้เนาะ
ไวละ
เดี๋ยวหันหน้าไปดูเลยหันหน้าไปหากล้องเลย คิ้วจะสีธรรมชาติและสีสวยมาก นี่เลยนะครับผม สีดีมาก แต่ขออีกครั้งหนึ่งหน่อย โอเค นิดนึงนะครับ นี่เลย มาเจอกันได้นะครับ ที่งาน อะไรนะครับพี่
ตลาดนัดข่าวค่ะ
<laughs> ตลาดนัดทีมข่าวโปะแล้วหนึ่งนะครับ ตลาดนัดทีมข่าวนะคะ ตลาดนัดนักข่าวโอเค กับบูธนี้เลยท็อปพิกนะครับผมดินสอเขียนคิ้วที่ให้สีธรรมชาตินะครับผมนอกจากจะมีสารสกัดจากธรรมชาติยังให้คุณภาพคิ้วเราแบบสวยแบบธรรมชาติ กรุบกริบครับซูมชัดแบบ HD มากเลย
โอเคค่ะ
เริ่มมาก <laughs> โอเคครับไม่มีใครมา
ค่ะขอบคุณน้องมินนี่ค่ะ
ต่อกัน โอเคครับ
อ่ะ วันนี้นะคะ นอกจากมาโวของเราเนี่ยจะมีคอลลาเจนวิตามินซีน้ำมันมะพร้าวต่างๆนะคะ วันนี้ เรา
<laughs>
ยังมีหนังสือมาด้วยนะคะ ขอเชิญ ไม่เป็นไร เรามีเพื่อนซึ่งอดีตผู้สื่อข่าวนะคะฝากหนังสือมาขาย อันนี้ของนามปากกามุกนินนะคะ ชื่อว่ารักอยู่นี่ไง อยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ที่นี่ มี3เล่มนะคะ และเรื่องนี้ธันวานี้มีรัก พฤศจิกาก็มีรักนะคะ ตุลาก็มีเดือนนี้ตุลาแล้ว อีกเล่มหนึ่งนะคะ ปลายกุมภาของมุกนินเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบงานนะคะ มีอะไรอีกบ้างนะคะ บูธตรงข้าม อันนี้เป็นน้ำพริกนะคะ น้ำพริกแสนอร่อย แล้วก็มีผักสดด้วย ถ้าใครมาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ แวะมาได้เลยค่ะเรามาดูอีกบูธหนึ่งนะคะ เพื่อนบ้านถัดมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรมาบ้างคะ
วันนี้ที่กลัวไม่อิ่มกลัวหิวก็มีข้าวมาด้วย
มีข้าวมาด้วยนะคะ มางานนี้ไม่ต้องกลัวหิวนะคะ มีอาหารราคาจับต้องได้
แล้วก็มีของพรีเมียม
สบายกระเป๋า อันนี้เป็นของพรีเมียมนะคะ
ต่างๆ
นี่วันนั้นนะคะ
ใช่
ที่ ตี้บอกว่าห่อข้าวไปกินที่ไบเทคแล้วมีคนบอกว่าอยากได้ภาชนะเก็บความร้อนนี่เลยน่ารักมุ้งมิ้งสีชมพูพรุ่งนี้มาอีกวันหนึ่งใครต้องการมาได้เก็บความร้อนด้วยนะคะขนาดกำลังดีไม่ใหญ่เทอะทะและก็ไม่เล็กจนเกินไปใส่อาหารได้เต็มที่แล้วก็แก้วเก็บความร้อนเก็บอุณหภูมิอะแดปเตอร์สำหรับคนที่ต้องการเดินทางไปต่างประเทศนะคะมีอะไรอีกบ้างเอ่ย
อันนี้ปลอดภัย แน่นอน เลเซอร์ค่ะเลเซอร์ค่ะ
อันนี้คืออะไรนะคะ
เป็นเลเซอร์ฆ่าเชื้อ
เป็นเลเซอร์
เดี๋ยวเราต้องเปิดตรงนี้
เลเซอร์สำหรับทำอะไรคะ
อันนี้จะเป็นแบบเป็นตัว UV นะคะ ก็คือถ้าเวลาเราจะไอ้นี่อาหารใช่ไหมแล้วก็กดแป๊บปาดนี้เลย นี่มาแล้วเนี่ยค่ะ
เพื่อฆ่าเชื้อโรค อย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราจะเอาแอลกอฮอล์ฉีดไม่ได้อาหารน่ะใช่ไหมแล้วก็ปาดนี้เลยปลอดภัยไร้กังวล
โอเค อันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะอันนี้เป็นเลเซอร์ UV สำหรับ ฉายไปในอาหารต่างๆเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ
เพราะตอนนี้โควิดไง
สินค้าในนี้นะคะ ฝากหิ้วได้ฝากหิ้วผ่านใต้ไลฟ์นี้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีทีมงานของเรารับหิ้วให้ค่ะโอเคค่ะอันนี้ขายอยู่เท่าไหร่คะ
อันนี้ที่ให้พิเศษเลย200
อันนี้200เองจ้าใครสนใจ CF มาเราจะส่งให้ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาดูอีกร้านนี้มีอะไรบ้างสวัสดีค่ะคุณพี่มนนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่มนจาก ทันหุ้นนะคะเพจเกี่ยวกับการลงทุนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
มีสินค้าอะไรมาแนะนำบ้าง
ค่ะ
ที่เห็นอยู่นะคะมีกรอบนะคะมีกรอบอันนี้ทำเองเหมือนกัน ราคาเพียง55 บาทนะคะ
ค่ะ
รับหิ้วเหมือนกันค่ะสนใจ CF มาได้เลยแล้วก็มีอะไรอีกบ้างอันนี้มีน้องหมีของแม็กทีนนะคะเมื่อเช้าเจ้าของเขาบอกน่าจะประมาณ350เนี่ยค่ะ ราคาต่อรองได้ค่ะ100 เดียวก็ขายค่ะเพราะว่าไม่ใช่เจ้าของนะคะ มีอะไรอีกมีอะไรอีก มาทางนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ๊กค่ะตอนนี้เรากำลังไลฟ์ขายของอยู่นะคะพี่ปุ๊กมีอะไรนำเสนอได้เลยถ้ามีคนสนใจเขาจะ CF ใต้ไลฟ์แล้วเราก็จะจัดส่งหิ้วสินค้าให้
ตอนนี้เก็บแล้วอะ
อ๋อ พอดีว่าพี่ปุ๊กกำลังจะเก็บร้านนะคะแต่ว่าสินค้าของพี่ปุ๊กเนี่ยก็มีเยอะแยะมีกระเป๋าน่ารักนี่อันนี้ แบรนด์เนมมินินะคะใครอยากได้เนี่ยราคาสุดพิเศษ รับหิ้วรับหิ้ว โอเคไปอีกบูธหนึ่งข้ามไป เดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้ฉันจะพามา
ไปนั่งไหนมานี่ เอาไม่รู้ไม่ได้ดูหมายเลยจำดูแต่
นี่นะคะมีสินค้าเสื้อผ้าสวยๆนะคะเต็มที่ไปหมดเลย อีกบูธหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นสินค้าแบรนด์เนมนะคะ
สวัสดีครับ
ของคุณตักกี้ธิติกรนะคะ
สวัสดีครับครับ
คุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีนะคะ กับผู้ประกาศข่าวของเราวันนี้มีอะไรบ้างมีอันไหนมานำเสนอ มีทั้งของคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงนะคะ
ใช่
อันนี้ของน้องตักใช้เองเนาะ
ใช่เองใช่
โอเค สภาพเนี่ยก็คือ สภาพนางฟ้า พูดง่ายๆ แล้วก็มีเสื้อผ้า มีสินค้าของเด็กด้วยนะคะ ก็คือว่ามางานนี้งานเดียวได้ครบนะคะ โอเค เราไลฟ์ไปกี่นาทีแล้ว เอาอย่างนี้ให้ตั๊กฝากร้านดีกว่า
ฝากร้านนะ ก็ของคุณพี่ๆฮะปกติก็จะมีเดินทางไปนู่นไปนี่ ก็เราก็จะมีของที่เราใช้แล้วมันก็ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาระบายในงานนี้ใครสนใจก็ฝากกันได้เพราะแต่ละอย่างเนี่ยเป็นของแท้แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่
แล้วเราก็นำมาปล่อยในราคาที่แบบว่าราคาเทอะกะไม่เอากลับ
ให้ดูใกล้ๆ อันนี้ของแท้แน่นอนค่ะ เพราะว่า
เพราะ
เพื่อนสาวคนสนิทของน้องตั๊กเป็นเจ้าของเอามาปล่อยในงานเองนะคะ
สาวคนสนิท แต่มีลูกแล้ว
<laughs> คุณแม่ของลูกนั่นเองนะคะ โอเค
ฝากร้านได้ครับ นี่ไปเยอะแล้วนะ ตอนนี้ตอนเย็นเหลือเท่านี้ละ
สแกนให้ดูแต่ละใบ
สนไปไหน F มาได้
ยกตัวอย่างน้องให้น้องตั๊กยกตัวอย่างว่ากี่บาท ใบนี้กี่บาท
อย่างนี้เป็น Kate Spade นะฮะ ตอนอยู่หน้าร้านเนี่ยเราขาย 2,000 ใคร F ในงานนี้ F กับพี่ตี้ไปเลย
ใช่
1,500
ใคร รับหิ้วนะคะ รับหิ้ว CF มาเลย
ครับพี่
CF ใต้ไลฟ์นี้นะคะ แค่1,500เดี๋ยวจะสะพายแบบ cross body ให้ดูนะคะ
นี
แบบโอ้โห
่
สีสันแบบวัยรุ่นมากนะคะ อันนี้ใช้ไปทำงานก็ได้ ใช้ไปเที่ยวก็ได้ CF ในไลฟ์นี้รับไปเลย 1,500 บาทนะคะ ของแท้แน่นอนแค่ 1,500 บาท มีใบไหนอีกเอามาเลย
ไปนี้แล้วกัน อันนี้ก็ Kate Spade เหมือนกัน
อันนี้ยี่ห้อเดียวกัน Kate Spade นะคะ ใบนี้เสนอที่ราคา
2,000
2,000 บาทคุณหาได้ที่ไหน สภาพยังดีอยู่นะคะ ก็คือว่าหิ้วไปทำงานสวยๆ 2,000 บาท CF มาเลย ส่งฟรีด้วย โอเค
ขอบคุณมาก
ได้ เดี๋ยวเจอกันค่ะ กลับไปที่บูธมาโวของเรานิดนึง
講泰文學人講。
ก่อนจะจากไปนะคะ ก่อนจะจากกันไป ขอขายของของตัวเองนิดนึงก็คือว่าปกติเนี่ย เราขายกันอยู่หน้าเพจโปร 499 ได้ 1 คู่ แต่ถ้าใครมาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ โอกาสมีแค่ถึงวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ 399 รับไปเลย 1 ชุดนะคะ เฉพาะคนที่มางานตลาดนัดนักข่าวเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการไลฟ์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ